สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีเมษทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่อง หมอหนิงTarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงที่ดาวพระพฤหัสจรเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับชาวลัคนาราศีเมษบ้าง จากดวงดาวได้บ่งบอกถึงว่าดาวพระพฤหัสจรอยู่ในภพเรือนพันธุได้ตำแหน่งมหาอุดก็หมายถึง เป้าหมายความเจริญก้าวหน้า การมีความมั่นคง การมีบ้าน การมีทรัพย์ที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะหมายถึงคุณจะได้ ซ่อมบ้าน หรือมีการรีโนเวทบ้านก็ได้นะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยาย จะได้ต่อเติมแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะส่งผลอะไรกับคุณอีกในช่วงที่ดาวพฤหัสเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนพันธุนะคะ เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงที่ดาวพระพฤหัสจรเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนพันธุ ราชินีถือดาบ ความมั่นใจในตัวเอง การมีแนวทางที่เด็ดขาด การตัดสินใจที่แน่วแน่ แล้วก็ ดูจะมีความเด็ดเดี่ยวมากๆนะคะ ในช่วงนี้ 7 ดาบขึ้นมาเนาะ คุณอาจจะทำอะไรลับๆก็ได้นะคะ ในเวลานี้อาจจะมี บางอย่างที่อยากทำหรือแอบทำอะไรบางอย่างอยู่ The Moon ขึ้นมา8 ดาบ 1 ไม้เท้า แล้วก็อัศวินถือดาบ 6 เหรียญ ว้าว ความสำเร็จมา 4 ไม้เท้า แล้วก็ The Sun ไพ่ของความเจิดจรัสเกิดขึ้นนะคะ The Sun ก็คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ โอ้ พญานาคคู่ขึ้นมา ความรักหุ้นส่วน ความสัมพันธ์ ผูกพัน แล้วก็พระนาถมุนี สรรพวิชาบรมครูคัมภีร์วิชาปัดเป่ารักษา ก็ดูคุณจะได้หลุดพ้นจากภาวะของความกังวลใจอะไรบางอย่างเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความอึดอัดหรือ มันถูกบล็อกออกจากอะไรบางอย่างที่แบบเหมือนคุณคิดวนนะคะ อาจจะเป็นปัญหาที่คุณแก้ไขไม่ได้หรือรู้สึกโดดเดี่ยว มันมีแต่ปัญหารุมเร้าเนาะอาจจะเป็นปัญหารายจ่ายต่างๆหรืออาจจะเป็นปัญหา คนที่บูลลี่ซุบซิบนินทาคอยว่าร้ายใส่ความอะไรต่างๆ คุณดูจะ เอา เรื่องต่างๆมาคิดอะค่ะ เหมือนถ้าคุณไม่เอามาใส่ใจคุณก็ปลดแอกตัวเองได้นะจริงๆคนที่เขาบั่นทอนคุณต่างๆเขาก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ ก็เป็นเรื่องของการที่คุณอาจจะต้อง เด็ดขาด กับคนพวกนี้ หรืออาจจะทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้ไขตรงนี้ แล้วก็ไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะทำอะไรบางอย่างที่อาจจะแบบ อาจ จะมีแนวคิดอะไรบางอย่างที่จะเอาคืนคนพวกนี้ก็ได้เนาะเพราะไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา ใครที่ทำอะไรคุณคุณก็ไม่ปล่อยเหมือนกันเพราะคุณดูจะ เอาจริงเอาจังแล้วก็ มันมีการผูกใจเจ็บด้วย ก็หมายถึงว่าถ้าใครกล้าทำอะไรคุณคุณก็เป็นเหมือน อัศวินถือดาบอะค่ะพร้อมที่จะลบทันที ทำอะไรกับคุณไว้ก็จะได้แบบนั้นอะไรแบบนี้ค่ะก็ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณ เป็นคนที่เป็น ใจเด็ดมากขึ้นเนาะ แล้วก็อะไรที่มันบล็อกคุณอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่มาก่อนหน้านี้ คุณจะ ปลดแอกมันได้คุณจะแก้ไขได้ แล้วก็กำลังซุ่มทำอะไรบางอย่าง กับโปรเจกต์ใหม่โครงการใหม่หรืออาจจะเป็นการแก้ไขปัญหาเก่าๆที่มันเรื้อรังก็ได้ หรือถ้ามันมีสภาวะของ การเงินที่มันชักหน้าไม่ถึงหลังต่างๆคุณจะแก้ไขได้เพราะมันมีไอเดียอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้คุณหาลู่ทางรายได้ หรือมีข่าวดีที่เข้ามาในช่วงเวลานี้เกี่ยวกับการหาเงินทอง หรือบางท่านถ้าตกงานออกจากงานก็มีโอกาสที่คุณจะได้งานใหม่ ทำให้คุณ หลุดออกจากปัญหาการเงิน หรือไม่บางท่านก็ถ้าไม่มีปัญหาในด้านของการเงินคุณอาจจะมีโอกาสมากกว่าหนึ่งช่องทางที่คุณจะได้เงิน มันเป็นช่วงของการปรับตัวก็ได้ในบางท่านเนาะก็อาจจะได้งานใหม่เข้าไปทำงานใหม่การปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ๆแต่ ดวงของคุณกำลังจะดีขึ้นมากๆงานใหม่ที่คุณทำหรือโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณทำมีความสำเร็จเข้ามานะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการได้คู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนที่จะดึงคุณทำให้คุณ เกิดความสำเร็จ มีความมั่งคั่ง เหมือนกับว่าดวงมันกำลังเปิดอะค่ะอะไรที่มันคลุมเครือเพราะว่าพระจันทร์เนาะมันเป็นความคลุมเครือมันเป็นความ ขมุกขมัวอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกมันกดดันแล้วก็มันหาทางออกไม่เจอ The Sun ขึ้นมาแล้ว ทางออกมันกำลังเกิดขึ้นแต่คุณยังมองไม่เห็นในเวลานั้นช่วงนี้คุณอาจจะ มองการไกลมากขึ้นเห็นโอกาส ในวิกฤตก็ได้ เหมือนคุณจะมีสิ่งที่มาดลบันดาลทำให้คุณคิดในด้านของการเกิดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณ ก้าวออกมาจากปัญหาได้แก้ไขปัญหาได้เพราะว่าความสำเร็จมันกำลังเกิดขึ้นดวงกำลังจะดีขึ้นมีโอกาสจะได้เดินทางมีโอกาสจะได้คู่มิตรที่จะมาเกื้อหนุนคุณได้นะคะเพราะว่าไพ่พญานาคคู่ขึ้นมาอาจจะเป็นความรักก็ได้ที่จะเข้ามาในช่วงเวลานี้มาช่วยแก้ไขมาช่วย ผลักดันทำให้ชีวิตของคุณ ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จได้ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เข้ามา สิ่งที่เป็นข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับการงาน เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มนะคะว่าจะเกิดอะไรกับคุณอีก บางท่านก็มีโอกาสจะได้บ้านนะคะ สี่ไม้เท้าขึ้นมาเนาะได้บ้านได้ทรัพย์ ได้ทรัพย์ที่มันเป็นความมั่นคงอะค่ะ เคลม ก็หมายถึงปัญหาทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายนะคะใครที่มีปัญหาหนักๆเพราะว่าพายุกำลังสงบตะวันกำลังขึ้นสิ่งดีๆกำลังจะ เฉิดฉายหมายถึงว่าดวงของคุณกำลังจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่างที่ มันจะเป็นแสงนำทางให้คุณได้เจอกับเส้นทางของความสำเร็จ หรือไม่ก็พายุของปัญหาต่างๆมันกำลังสงบนะคะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรเนาะก็เดี๋ยวรออีกนิดนึงทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเข้าที่เข้าทาง ขอให้คุณ ปรับตัว เข้ากับอะไรที่มันเป็นเรื่องของสิ่งใหม่ๆ เพราะมันจะมีเหตุบางอย่างบางท่านก็อาจจะจบอะไรบางอย่าง ที่มันไปต่อไม่ได้หรือ อะไรที่มันเป็น ความรู้สึกโดนหักหลังเนาะ เหมือนคุณจะ รู้อะค่ะ คุณจะมีซิกเซนส์คุณจะรู้คุณจะมี สิ่งที่เรียกว่าคาดการเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ถูกต้องก็หมายถึงจะเป็นช่วงที่คุณจะปลดแอกจากปัญหาได้คุณจะ รู้ทันรู้เกมอะไรแบบนั้นเนาะก็เนี่ย intention ก็คือคุณจะเป็นที่หนึ่งคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีคุณจะสามารถที่จะออกนอกกรอบหรือคิดไม่เหมือนคนอื่น คิดแตกต่างออกนอกกรอบทำให้งานของคุณมันโดดเด่นกว่าคนอื่น ก็เป็นช่วงที่คุณจะเติบโตก้าวหน้าเนาะ หรือบางท่านออกจากงานได้งานดีกว่า ผลประโยชน์รายได้มากกว่า ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็คุณจะได้รับ อาจจะเป็นการถูก support เนาะ เงินได้มากกว่าที่เดิม หรือการใช้ชีวิตมันมีความสุขมากกว่าที่อยู่ที่เดิมแบบนั้นก็ได้ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ คุณจะถูกเอ็นดูเกื้อหนุน ถูกรัก ถูก support อะค่ะ คือชีวิตมันกำลังก้าวเข้าสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม การเป็นที่หนึ่ง การถูกยอมรับ ชีวิตก้าวหน้าเติบโต การหลุดพ้นออกจาก สิ่งที่มันเป็นปัญหาหนักๆในชีวิตของคุณ เหมือนคุณแก้ไขปัญหานั้นได้ แล้วก็ ตัวของคุณก็เลยแบบ มันมีความสุขมากกว่าเดิม รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่มัน แตกกิ่งก้านสาขาออกไปเนาะ ความจริงบางอย่างปรากฏ บางท่านเนาะเจอกับความกดดันอะไรบางอย่าง หรือการถูกหักหลังใส่ร้ายใส่ความเนี่ยเพราะเจ็ดดาบขึ้นมา มันมีคนนินทาว่าร้ายทำอะไรลับหลังเบื้องหลัง คอย ขัดแข้งขัดขาหรือ ทำอะไรที่แบบ คอยยุแยงตะแคงรั่วค่ะ เดี๋ยวความจริงจะปรากฏคนที่ทำอะไรคุณก็เหมือนจะแพ้ภัยไปเนาะ แล้วก็สิ่งที่คุณพูดคนอื่นจะได้ยิน สิ่งที่คุณทำ มันเป็นความจริงที่ คุณควรได้รับ อาจจะมีโอกาสอะไรบางอย่างเป็นข่าวดีให้กับคุณในส่วนของการงาน ทำดีย่อมได้ดีเสมอนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณ เกิด ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ความสุขที่จะเข้ามาเส้นทางของความสุขความเจริญก้าวหน้า เส้นทางของ ความสำเร็จการถูกรับฟังการ เหมือนคุณจะรู้ใจตัวเองเนาะว่า คุณควรไปในทิศทางไหน ชีวิตของคุณควรเดินไปในเส้นทางไหน ดูคุณจะรักตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เอาใจใส่ตัวเอง แล้วก็ ทำตามหัวใจมากขึ้นนะคะ ฟังความคิดของตัวเองอยากทำอะไร เหมือนไม่ต้องกดดันกับ สิ่งที่แบบ มันฝืนใจเนาะ ถ้าคุณเคยทำอะไรแบบฝืนใจ คุณจะไม่ฝืนใจอ่ะ คุณจะทำอะไรด้วยความรู้สึกว่า มันเต็มใจที่จะทำและไม่ฝืนใจ ดูจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ในการใช้ชีวิตในการทำงานด้วย เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่สำรับนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก ชาวลัคนาราศีเมษ Not Note ก็ ไพ่ขึ้นมาบอกถึงอนาคต ความมั่นคงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีเกณฑ์จะได้บ้าน มีเกณฑ์จะได้ เพราะว่าดาวพฤหัส จรอยู่ในภพเรือนพันธุ การขยับขยายการเดินทาง การมีความมั่นคงในเรื่องของ การมีบ้าน การมีทรัพย์ หรือมีเกณฑ์ที่คุณ อาจจะไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะ เพราะมันเป็นสุภะเนาะ สุภะก็เป็นเรื่องของการไปต่างประเทศ การเดินทางไกล แล้วก็ Third House Communication มันเป็นการเข้าสังคมใหม่ๆของคุณ การวางรากฐาน การวางอนาคต การขยายตัว เหมือนคุณมีเป้าหมายชัดเจนมากๆ แล้วอาจจะพุ่งเป้ากับการไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล การไป เรียนก็ได้ หรือไปทำในโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆของคุณก็ได้ มันเป็นแนวความคิดของคุณที่คุณจะขยับขยายเติบโตมากขึ้นนะคะ March Motion มันเป็นสิ่งที่คุณ มีพลังที่จะทำ มันเป็นแรงผลักดันให้กับคุณก็ได้ ที่คุณรู้สึกว่า อยากจะทำ อยากจะไปอะไรประมาณนั้นเนาะ และดาวพระอังคารอยู่ในภพเรือนปัตตนิด้วย คู่ครองคนรักของคุณช่วงนี้ก็ ดูจะอ่อนข้อให้คุณมากขึ้นนะ หรือไม่ก็คุณจะได้เจอกับกัลยาณมิตรเข้ามาส่งเสริมเกื้อหนุนคุณ เพราะว่าดาวพระอังคาร เป็นปรเกษตร อยู่ภพเรือนปัตตนิเนาะ ถึงตัวของคุณ จะดูอ่อนแรงเนาะ หรือแบบว่า คุณอาจจะ รับฟังก็ได้ค่ะ รับฟังคู่ของคุณ หรือรับฟัง กับคู่ค้าคู่หุ้นส่วน เหมือนกับว่า ถ้าช่วงนี้คุณดูอ่อนกำลังเนาะ อ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนกำลัง ชีวิตดูไม่สดชื่น เดี๋ยวมันจะกลับมาดีขึ้น เพราะเดี๋ยวคู่ของคุณหรือกัลยาณมิตรจะเข้ามาผลักดัน ทำให้คุณเกิดไอเดียหัวคิดหรือการอยากทำอะไรบางอย่าง มันมีพลังมากขึ้นอะมาเสริมพลังคุณเนาะ เนี่ยทำให้คุณรู้สึกอยากจะทำอยากจะไป อยากจะมีเป้าหมายทำอะไรบางอย่าง ถึงมันยังไม่ชัดเจนในเวลานี้ แต่มันก็จะค่อยๆดีขึ้น เนี่ยตัวของคุณจะกลับมาเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ราศีสิงห์ ราศีสิงห์ดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์คือภพเรือนปุตตะอยู่ในภพเรือนอลิดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพเรือนอลิก็หมายถึงโปรเจกต์โครงงานการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้น จากการถูกผลักดันจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา หรือคู่รักก็ได้ที่จะผลักดันทำให้คุณ สามารถสร้างโปรเจกต์โครงงานหรือ การได้ร่วมหุ้นลงทุนเกิดขึ้น ก็มันเหมือนกับว่าถ้าคุณอ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนกำลังแต่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลผลักดันส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ ซาทันดาวเสาร์ ดาวเสาร์ตอนนี้จรอยู่ในภพเรือนลาภะดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานการงานจรเข้าสู่ภพเรือนลาภะก็หมายถึงช่วงนี้งานโปรเจกต์โครงงานโครงการอะไรใหญ่ๆจะได้ลาภผลประโยชน์ก้อนโต งานโดดเด่นมากๆผลประโยชน์รายได้จะมาจากงานล้วนๆแล้วก็ จะมี คู่ค้าคู่สัญญาคู่ส่วนกัลยาณมิตร จะเข้ามาส่งเสริมเกื้อหนุนคุณนะคะหรือไม่ก็อาจจะมีข้อตกลงการเซ็นสัญญาการร่วมหุ้นลงทุนการสร้างโปรเจกต์โครงงานอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าดาวพระเสาร์จรอยู่ ในภพลาภะแล้วก็มีดาวราหูเป็นดาวคู่มิตรใหญ่อยู่ในภพเรือนลาภะด้วย ก็จะส่งเสริมทำให้คุณได้โอกาส ที่จะทำให้คุณมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้นะคะมั่งคั่งร่ำรวยด้วยก็ แต่ว่าก่อนจะถึงตรงนั้นก็อาจจะมีเรื่องของ สิ่งที่จะต้องแก้ไข เพราะมันมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาที่คุณจะต้องเคลียร์จะต้องจัดการจะต้องลุยอาจจะมีอุปสรรคช่วงแรกๆแต่ว่าคุณก็จะสามารถที่จะ แก้ไขแล้วก็ผ่านมันไปได้ ก็เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่า สิ่งต่างๆกำลังจะดีขึ้นคุณจะมีคนเข้ามาเกื้อหนุน support แล้วก็ถ้าคุณอ่อนล้าอ่อนแรงหรือรู้สึกท้อแท้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือได้เป็นคู่ค้าคู่หุ้นส่วนหรือเป็นคู่รักก็ได้ คุณจะมีคนเข้ามา ช่วยเหลือทันเวลา ดวงกำลังจะดีขึ้นนะคะอะไรที่มันคลุมเครือหรืออะไรที่มันรู้สึกกดดันต่างๆมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ค่ะก็ เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้น กับคุณนะคะจากที่ไพ่ขึ้นมาเนาะค่ะก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ